อันนี้ครับ สุกสุกแล้วครับ เดี๋ยวใส่จานครับพี่น้อง ใส่จานครับเรียบร้อย
Wow.
นี่ครับ
น่ากิน
น่ากินไหมด้วย
น่ากิน
วันนี้โดเป็นมือกล้องนะครับ
ไม่ต้องอาจจะไม่ดีดูไม่ได้คือ
นี่ครับ เดี๋ยวอีกสองชิ้นเอาไว้นี่ เกมมาปั่นด้านหลัง โอเค
อุ๊ยมา พ่อไปก่อนเลย
สวัสดีครับพี่โน่
สวัสดีครับฟู
วันนี้มาป้อมเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับ
อากาศดีมากเลยครับวันนี้มาวิ่งออกกำลังกายครับ เฮ้ย วันนี้วอร์มเบาๆก่อนนะครับ วันนี้เรียกจ่าฟิวจ่าฟิวไม่มาเลยจ่าฟิวอะ
อืม
วันนี้วันนี้คนก็เยอะอยู่นะ
ใช่ครับ
เราก็วิ่งไปเรื่อยครับ
หายตู้อุ้ย
เบาๆครับซ้อมเบาๆครับ
เราจะเข้าไปฐานไหมนั่นแหละฐาน
อุ้ย นี่มัน
มีฐานไหม
วันนี้มันหน้า หน้าทางเข้าครับบรรยากาศในกล้องนะครับ
อันนี้คือ
บรรยากาศด้านในครับบรรยากาศด้านใน
อ่านอ่านชื่ออะไรนะ ป้อมพระจุลจอมเกล้าครับเข้ามาครับ นี่คือแผนผังของเรือนะครับ
เหรอ
นี่ครับแผนผังของเรือ
อืม
จะไปไหนก่อนดีฮะระหว่างฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาครับ
โอ้มีน้ำด้วยเหรอโด เราไปฝั่งขวาดูดิ มีน้ำด้วยเหรอ
แต่
เฮ้ย
หลอนนั่นเนี่ยครับน่ากลัวมากเลย ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
<laughs> โอ้ ข้างบนนี้ ข้างบนนี้เป็นเหล็กนะ
ใช่ถ้าฝนตกลงมานี่โอ้โหโดนแน่นะฮะ
อ๋อเมื่อก่อนมันเป็นเหมือนเป็น เป็นป้อมปืนเก่านะ
ใช่ครับ
เอาไว้ยิงข้าศึกสมัย สมัยก่อนนะครับ
สมัยรัชกาลที่ห้าครับเพราะ รัชกาลที่ห้าเป็นคนสร้างป้อม
เดี๋ยวเราเดินกลับดีกว่าไม่ต้องเข้าไปข้างในดีกว่าปะเพราะเพราะว่ามันมีน้ำ
ใช่ มีจิ้งจก
โอ้มีเขาเปิดฟงเปิดไฟด้วยนะเนี่ย โอ้โหมืดมากเลยดูดิ โอ้มันมืดมากครับ
น่าวงเวงมากฮะเดี๋ยวเดินไปตรงนู้น
เออ
เดี๋ยวเดินไปตรงดูตรงนู้นต่อฮะ
โอ้บรรยากาศ ไม่เคยไม่เคยเข้ามานานแล้วนะครับเพิ่งเข้ามากับวินโดว์เนี่ย
สวยฮะเอ้ย อันนี้คือคุกกระเป๋านะครับเนี่ย
ไม่เขาน่าจะเป็นห้อง
ห้องของสำหรับทหารเก่า
ห้องห้องน่าจะเป็นห้องพวก ปั๊มน้ำหรือมั้งเขาล็อกไว้ เป็นพวกปั๊มน้ำอ่ะ โอ้ฝั่งนู้นมีไฟด้วยไปฝั่งนู้นครับทีนี้ฮะ
ใช่เพราะว่าหนูเห็นฝั่งนู้นเหมือนจะทะลุได้
อันนี้ประตูเสีย อุ้ยน้ำเต็มเลยครับอุ้ยนี่เป็นบ่อน้ำนี่หว่า
ใช่น้ำเต็มเลย
เฮ้ยบ่อน้ำนี่หว่า บ่อน้ำครับ
โอ้ดูดูไงฮะมีเตียงนอนเก่าๆอยู่ด้วย
ดู <laughs> เป็นที่เก็บ
ที่เก็บอาวุธหรือเสบียงก็ไม่รู้
ที่เก็บเตียงนะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะรื้อหมดแล้ว
โอ้เมื่อก่อนมันจะเป็นปืนสมัยโบราณนะเกมนะ
ใช่แต่ตอนนี้เขารื้อไปหมดละ
เดี๋ยวเราลองมุดมุดไปประตูหนึ่งดิ
ไม่รู้มี
น้ำไม่ท่วมนะ ประตูหนึ่งน้ำไม่ท่วมเพราะมีเปิดเปิดไฟด้วยแต่มันมืดมากเลยครับ ลองเข้าไปดิ โอ้เราไม่มีไฟเนี่ยมันดูมันมืดมากเลยครับ เออ มันมืดนะครับเนี่ยโอ้ทาสแลก โอ้ทาปืนไว้ด้วยเลย ทาสีใหม่ด้วยปืน นี่โอ้โหไง
สี
โอ้ปืนสมัยโบราณนั่นเนี่ย
นี่ไงปีนขึ้นทางนี้ได้นะพ่อ เฮ้ยนี่ไงลูกกระสุนโอ้โหลูกกระสุนใหญ่ๆดู
ไหนเลยอืม
ว้าว นี่นะอันนี้คือของโบราณที่เราแตะต้องได้นะ
อืม
นี่นะ
โอ้ทาสีใหม่แล้วสภาพปืนโบราณครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
โอเค ไปครับ กลับแล้วครับโดบอก ร้อนมากเลยข้างใน
ไม่ฮะผมเป็นคนกลัวผีนะครับผมก็เลยกลัวผีบรรยากาศมันวังเวงเกิน
<laughs> กลัว กลัวผีครับวังเวงนะ
ตั้งแต่ฝั่งนู้นแล้ว
วินโดบอกวังเวงมากเลย
มัน แบบไม่สามารถเอ้ยคนอื่นเขาเข้านะแล้วก็ต้องกล้าเข้า
เอาโดเราถ่ายด้านหน้าได้บ้างดีกว่า
โอเค
เสียงอะไร
เมื่อกี้เสียงน้ำหยดตุ้มนึงโอ้โหแสดงว่า
เอาโด เข้ามาดิ
ไปครับ
โอ้โห
ไม่เกิน
นี่ครับบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะวินโดว์
ใช่
พาโดขึ้นมาดูบรรยากาศด้านบนนะครับเฮ้ย มันขึ้นมานอนเฮ้ยมันขึ้นมานอน ตากลมเลยเนี่ยโอ้โห หมาเยอะมากครับ หาวินโดว์ขึ้นไปแล้วครับวินโดว์ครับ ขึ้นมาชมบรรยากาศด้านบนนะครับ
ก็คือผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับ คนที่รู้จัก พระ
โอ้บรรยากาศข้างบนสวยนะเกม
พระสมเด็จนะฮะ ก็คือรัชกาลที่หนึ่งเป็นพ่อของรัชกาลที่สองนะครับ และรัชกาลที่สองก็มีลูกเป็นรัชกาลที่สามและรัชกาลที่สี่นะครับ ทุกหลายคนน่าจะรู้แล้วแหละครับ และรัชกาลที่สี่ก็มีลูกเป็นรัชกาลที่ห้า ก็เท่ากับว่ารัชกาลที่เก้า รัชกาลที่ห้าคือทวดของรัชกาลที่เก้านะครับ
อืม
เพราะว่ารัชกาลที่
โอ้
ห้ามีลูกเป็นรัชกาลที่หกและเจ็ดนะครับ
โอ้แน่นอนจริงเลยเกมเนี่ย
และก็
มาตรฐานมากเลย
แต่เขามีลูกหลายคนใช่ไหมคะรัชกาลที่ห้าแล้วเขาก็มีลูกชายคนหนึ่ง ไม่รู้เขาเป็นแพทย์นะครับแล้วก็มีลูกเป็นรัชกาลที่แปดและเก้าครับ
เออโอ้แน่นอนจริงเลย
และรัชกาลที่เก้าก็มาเป็น ก็มีลูกเป็นรัชกาลที่สิบครับ
โอ้โห ไอ้เกมนี่มันแน่นอนนะเนี่ย แม่นมากเลยอะเรียน สังคมอ่ะ
เปล่าฮะ
วิชาอะไรเนี่ย
ดูจาก ติ๊กต็อก
<laughs> TikTok โซเชียลทุกวันนี้ ดีนะฮะให้เด็กเรียนรู้ได้ครับ ดูครับวันนี้คนก็เยอะ เยอะกว่าวันนั้นอยู่นะเกมนะ
ใช่
ถ้าเท่ากันกับวันนั้นแหละที่เรามาโอ้โหลมเย็นดีมากเลยครับ
มีคนมาแคมปิ้งด้วยฮะ มีคนมาแคมปิ้ง
นี่ครับโอ้โห นี่รัชกาลที่ห้านะครับ
ระวังตกนะฮะ ผมผมกลัวที่สูงกับกลัวผีมากเลย
นะ
ผมกลัวที่สูงเวลา มองไปข้างล่างแล้วรู้สึกขาสั่นเหมือนจะตกตลอดเวลาแล้ว
อันนี้บรรยากาศอีกฝั่งนี้นะครับโอ้โหสวยมากเลยครับ
ว้าว
พระอาทิตย์กำลังตกดินครับเนี่ย ดูพระอาทิตย์ครับ กำลังจะตกดิน โอ้โหรถจอดเพียบเลย นี่ครับ วันนี้กินข้าวหรือเปล่าเกม
ยัง
ไม่หิวใช่ไหม
วันนี้ ยังไม่อยู่ครับ เพราะว่าได้เวลาต้องลงไปปั่นจักรยานต่อแล้วแหละครับ
จะไปปั่นแล้วอ่ะ
ใช่ครับเพราะว่า เราไปสำรวจหลายๆที่มากมายแล้วครับ
โอเค โอเคนะครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วครับวินโดว์ไปแล้วไปเด้อ
ไปกัน let's go let's go let's go เดี๋ยวผมไปรอจุดเส้นชัยนะครับแล้วก็วนมาอีกรอบ
อันนี้เรือนะครับ โอ้วันนี้คนเยอะมากเลยครับวันนี้ อากาศดีด้วยครับ บรรยากาศ ไปแล้วครับโดปั่นรอบ แซงขึ้นมาแล้วครับโดแซงขึ้นมาแล้วครับ อ้าว โดแซงขึ้นไปแล้วครับ
วันนี้นะครับพ่อผมก็จะมาวิ่งกันนะวิ่งออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกายนะครับ ก็จะสะเทือนนิดนึงนะครับ เพราะว่าผม โอเคครับ
เห็นพอป่ะโดโอ
ฮะ
เค โอเคไปวิ่งไปเลย
โอเคครับ ครับ
วิ่งรอบ สองรอบแล้วนะครับ รอบนี้รอบสามแล้ว โอ้โห วันนี้ รอบสามนะครับ ตายตายตาย ใส่แตกแน่ครับ เฮ้ยมันเห็นหน้าพ่อป่ะเนี่ย
ใช่ครับเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ
แฮ่ทำอะไรกันอยู่ครับนี่
เปิดไม้ด้วยพ่อ
แฮ่
เปิดไม้ด้วยพ่อ
เปิดแล้วพ่อเปิดแล้ว
พ่อเปิดแล้วนะ
ใช่ นี่ไงมินี่มีอยู่สามตัวครับ
ใช่ตรงนี้มีอยู่
แต่ตรงนู้นเนี่ยมันเยอะมันเยอะอยู่แต่มันไล่กัด
เมื่อกี้นี้นะปล่อยจักรยานทิ้งล้มเป๊ะเลยฮะ
<laughs> นี่ไงวันนี้มันมาเกาะ
พ่อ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 ลิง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 